มา อันนี้ที่จะพามาทำคือมันตื่นเต้นมากก็คือเป็นตัวของต้นคริสต์มาสนะคะ ชอบมากแล้วก็ตื่นเต้นสุดๆนะคะ เราจะทำการ เซตนะคะทรงก็คือจะใช้มีดเนี่ยเฉือนออกมาให้มันเป็นรูปทรงของพีระมิดแบบนี้ นะคะ มีดมาก่อน ที่จริงนะ ต้องให้ได้เค้ก ทำแบบนี้ก็ได้นะ ดูนะทำแบบนี้นะคะ เราจะมีเค้กเนี่ย นี่ คือที่จริงทำลักษณะเหมือนเค้กป๊อปก็ได้นะคะ เอาเค้กมาแล้วก็เอาไปปั่นนะ เนื้อเค้กหรือว่าขยำขยำให้เข้ากับครีมนะคะ แล้วก็เอามาเซตทรงแบบนี้ หรือจะทำง่ายๆแบบนี้แบบก้อยก็ได้นะคะ ทำกินเอง เป็นไอเดียเนาะ แต่ถ้าเกิดจะทำแบบดีๆสวยๆเลยจริงจังเลยนะ ก็คือให้ ต่อเค้กนะคะ อีกชั้นหรือว่า2ชั้นเนาะ อีกประมาณชั้นหนึ่งนะคะ อันนี้ก็ใส่แค่2ชั้นนะ ใช้มีดนะคะ ค่อยๆที่จะ มาแบบนี้ ทำให้มันเป็น ต้นคริสต์มาสค่ะ ไปเลย ลุย จับเวลา เนี่ยค่ะ พวกเค้กที่เราเฉือนออกมาใช่ไหม ที่ก้อยบอกคือว่าทำเหมือนเค้กป๊อปนะ เค้กป๊อปคือเขาจะทำเอาตัวเค้กนะคะ ไปขยำขยำขยำกับครีมนะ แล้วก็มาปั้นนะคะ เห็นไหม อันเนี้ยที่ เอาออกมา ตัวอย่างนะคะ reference ที่ให้ดูหน้าเพจนะ ก็จะเป็นตัวอย่างเราก็จะไม่ได้แบบทำตามเขาเลยซะทีเดียวนะคะ เราก็จะ create ด้วยนะคะ ใช้ สมองของเรานะคะ เวลาที่ก้อยพาทำนะ ก็จะไม่ได้แบบพา copy ไปเลยนะคะ ก็จะ create เนาะ copy and create นะคะ ทำสวยกับต้องทำให้สวยกับเขานะ เอาของเขามาเป็นตัวอย่างนะคะ ก็ขอบคุณภาพด้วยก็แคปมาจาก Pinterest นะคะ ถ้ามันไม่โอเคเราก็ตัดเฉือนออกได้ แต่ก้อยว่า โอเคละชอบมากละนะคะ พอได้แล้วนะ ไม่ชัวร์ว่ามัน พอดีกับก้อนนี้ไหม ถ้ามันไม่พอดีก็เดี๋ยวพาผสมอีกรอบหนึ่ง นะคะ อันนี้ต้องเซต ก่อนเด้อ เซตให้มัน ดู จัดทรงอะค่ะ เซตทรงมันนะคะ ส่วนมากนะบีบ ขึ้นมาแบบนี้นะ บีบแล้วก็ ลากขึ้นมา บีบแล้วก็ลากขึ้นมา ประมาณนี้ เสร็จแล้วค่ะก้อนนี้ อาจจะ ก็เดี๋ยวพาตกแต่งเป็น อะไรดีนะ แล้วก็ปักดาว แค่นี้ค่ะ แค่นี้เลย ปักดาวข้างบนหรือจะเป็น โบก็ได้นะคะโบสีทองนะคะ ก็เป็นริบบิ้นเรานี่แหละนะคะ ใส่ไม้ดามหน่อยนะแล้วก็ปักลงไปนะคะ โบริบบิ้นนี่แหละที่มันที่กินไม่ได้นี่แหละนะคะเราก็แจ้งลูกค้าไปว่าอันนี้เป็น prop นะ อาจจะใส่ถ้าเกิดว่าใครที่มีเม็ดน้ำตาลนะเป็น คริสต์มาสนะคะเป็นดาวหรือว่าเป็นอะไรก็เอามาแปะ นะคะเอามาตกแต่งได้เลยเสร็จแล้วก็นี่ไปต่อเลยอันนี้ถ้าเป็นวิปนะเราวางข้างนอกอุณหภูมิห้องได้เลยนะคะก็วางไว้นานมากแล้วแหละตรงนี้นะอุณหภูมิห้องที่บ้านก็22องศานะอันนี้ นี่ค่ะ ก้อนนี้นะคะเราจะบีบกระจุกกระจุกแบบนี้ทำแบบง่ายๆแต่ว่าสวยมาก ก่อนอื่นนะคะเอาสีขาวมาค่ะ เวลาเขียนโอเคก็จะใช้เป็นหัวกลมเบอร์4นะคะเราจะลงสีขาวก่อนจากนั้นก็ค่อยลงสีแดงทับไปนะคะตัวครีมเนี่ยต้อง เหลวก่อนนะต้องวอร์มก็คนๆให้น้องออกเหลวนิดนึงนะคะถึงจะเขียนได้ลื่นไหลได้ดีนะอันนี้อาจจะยังไม่ได้เหลวมากแต่ก้อยก็จะพยายามเขียนให้ได้นะคะ เราต้องกะหน่อยว่าเราจะเขียนจากตรงนี้มาถึงตรงนี้นะคะ ไปเลย R E แล้วก็ ประมาณนี้ โอเคไหม แล้วก็คริสต์มาส อู้ยาวเลย C H R เดี๋ยวเอาสีแดงทับนะคะ ใครไม่ชัวร์นะ ก็คือให้เขียนใส่ใน กระดาษหรือว่าจานก่อนนะ M A S นี่ เห็นไหม มาแล้ว อุ้ย น้องทำไมมันเป็นอย่างนี้ อาจจะ นิดนึงนะ คือถ้าไม่สวยนะคะ อาจจะตัด อาจจะคลีนออกนะ ปาดใหม่ได้นะคะ โอเคไหม แต่จะใช้เวลาหน่อย ประมาณนี้ อาจจะเอาแบบพวกเม็ดน้ำตาลอะไรแบบนี้ค่ะมา จากนั้นนะคะ ก็จะ ไปต่อกันเลย โอเคค่ะ ต่อเลยค่ะ เราจะบีบนะคะ แบบนี้โค้งมาแบบนี้นะคะ ใครที่ไม่ชัวร์นะ ให้เอาไม้นะคะ เป็นเส้นแหละ ไกด์ไลน์ เรานะคะ ต้อง ทำมาแบบนี้ คือทำโค้งมาก่อน โค้งมา โค้ง คือขีด ขีด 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 ขีดมานะคะ ใช้ความสามารถว่า เอ้ย มันต้องโค้งนะ อะไรอย่างนี้นะคะ ขีดมาแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็ ขีด เอาให้มันโค้งให้มัน คือเทคนิคอย่างนี้ค่ะ ถ้าใครวาดรูปไม่เก่ง วาดไม่เป็น มือไม่นิ่ง ทำงี้นะคะ เดี๋ยวบอก เราจุดก่อน จุด 3 จุด 1 จุด 2 จุด แล้วก็จุดที่ 3 จุดที่ 3 เนี่ย ให้มันเป็นเส้นนะคะ ขนานกับตรงนี้ ให้มันเป็นเส้นตรงพอดีกับจุดตรงนี้ ปึ๊บ อันนี้คือจุดที่ 3 นะคะ 1 2 3 แล้วก็ 4 ตรงนี้นะคะ ก็คือจุดกึ่งกลางนะ กึ่งกลางของ 2 จุดนี้ แล้วก็ 5 ตรงนี้ จากนั้นก็ค่อยๆขีดมาตามจุดเนี่ยค่ะ แล้วก็พยายามบังคับนะคะ ให้มันเป็นโค้งๆนะ เป็นโค้งๆขึ้นมาแบบนี้ เลยจุดไปนิดนึง ไม่เป็นไร จากนั้นค่ะ เราก็ทำการบีบเลยนะคะ วิธีการบีบ เราจะบีบอย่างนี้ค่ะ บีบ ปึ๊บ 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 แบบนี้ คือที่จริงวิธีการบีบนะ การบีบทำเค้กแบบนี้ตกแต่งนะ สอนอยู่ในคอร์สดอกไม้นะคะ มันจะเป็นแบบนี้นะ หรือใครจะบีบแค่เป็นกระจุกกระจุกก็ได้นะ กระจุกหมายความว่าเป็นแบบนี้นะ ดูที่มีดนะคะ อาจจะบีบแค่ เรียงต่อกันนะคะ เป็นจุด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 ต่อกันแบบนี้ ตามเส้นโค้งก็สวยเหมือนกัน โอเคไหม ลองดูนะคะ ลองบังคับมือ หรือใครที่ไม่ชำนาญทำแบบนี้ค่ะทำแบบนี้ ทำแบบนี้ นี่แค่นี้ก็สวย นี่เห็นไหม บีบจุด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 ตามเส้นที่เราล่างไว้นะ คือแค่นี้ก็สวยแล้วนะคะ เห็นไหม คล้ายๆกันนะคะ ฝั่งนี้ก็บีบ ให้เหมือน แล้วก็ใส่ สีแดงลงไปนะคะ เสร็จแล้วเราก็อาจจะบีบ อะไรสักอย่างนะคะ ให้มัน เป็นสีแบบว่าไม่ได้เป็นสีเดียวเกินไปอะค่ะ ก้อยก็จะใส่สีส้มลงไปแบบนี้ คือบางทีเนี่ย เห็นไหมมันก็จะดูมีอะไรมากยิ่งขึ้นใช่ไหมคะ โอเค เป็นยังไงบ้างคะทุกคน โอเคนะคะ วันนี้นะก็จะมีเพียงเท่านี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะเจอกันนะคะ ใน ไลฟ์ถัดไปนะ เดี๋ยวจะมาบอกว่าจะซ่อนอะไรอีกนะคะ ใครที่ยังไม่ได้ลงคอร์สมาการองเดี๋ยวก็จะไปปั่นมาการองนะคะ พอดีว่ามีออเดอร์หนักมาก เดี๋ยวไว้เจอกันในไลฟ์ถัดไปนะคะ วันนี้ก็จะลาไปเพียงเท่านี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีทุกคนไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย